ไวแห้งอหลีพี่น้องเนาะหลังคาบ้านภูวง มุงเกือบแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ายังบ่ได้อยู่เลยทอง
มันยังมันยังก็ลึบลงแล้ววะ
เออมันต้องลงเองครับขุดอีกก่อนบ่เพื่อมันค้ำกับทางนี้บ่จักเนาะเฮาวะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้เนาะกลับมาอยู่ที่ดินผู้วงคือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้เจ้าของเพิ่นก็อยู่พี่น้องเอ้ยบ่สบายเนาะเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยก็เป็นไข้นำหั้นแหละก็ตอนเช้าๆหน่อยหนึงน่ะก็พากันไปซื้อยาพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดเนาะน้องลาตี้พาเพิ่นไปซื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นไข้หนักแล้วก็เป็นหวัดนำแหละพี่น้องเอ้ยอาจจะหวัดลงคอเนาะเพิ่นว่า ทางแบบเว้าแทบสิบ่ออกพี่น้องเอ้ยตอนเช้าก็ได้ก็เลยว่าพาไปซื้อยามาอมเนาะโดยเอาพี่น้องบรรยากาศก็ช่วงอ่า สิค่ำนั่นแหละพี่น้องเนาะประมาณตอนนี้ก็สิเข้าสามโมงแล้วเนาะน้องลาตีก็มา พอดีเห็นทาง ลุงวงเพิ่นสิเฮ็ดอัน แล้วเพิ่นเฮ็ดหยังกับห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพราะว่าหลังคาก็มุงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยอ่าน้องลาตีเว้าผิดเนาะแนมมาแต่ไกลคือว่าแล้ว เพราะว่าย่างอีกทางหน้าจักหรือว่าจังใดเนาะเพิ่นก็เลยแปลงห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะโดยน้องลาตี้ก็เลยสิมาถ่ายเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง ทางนี้ก็เพิ่นเปิดเพลงพี่น้องจะสิลงได้หรือบ่เนาะ แต่ก็ลองถ่ายเบิ่งก่อนหั้นนะ เพราะว่าอ่าบ่กล้าบอกเพิ่นพี่น้อง <laughs> ว่าเพิ่นอยู่อันนี้เนาะ หาบ่ค่อยรู้จักกับเพิ่นหั้นนะ โดยเอาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ โดยพี่น้องเอ้ยอ่าโห สร้างเพิ่นเฮ็ดไวแห้งอหลีพี่น้องเนาะหลังคาบ้านภูวง มุงเกือบแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ายังบ่แล้วคักบ่จังเนาะทางนี้คือว่ายังอยู่ เอ่อ อันเพื่อนไก่นี่เพิ่นก็เปิดเพลงก็ได้ยินนะพี่น้องเอ้ยถ่ายไปซื่อๆได้จะสิลงได้หรือบ่ พากันเฮ็ดหยังนี่ สบายดี สบายดีล่ะน้อยปิ่นมาก่อนแล้วน่ะนะ
สบายดี
เออติดโตมึงนี่คือมาหลินเปื้อนแท้ อืม โอ้พี่น้อย หลังคาท่านผู้วงงามแห้งเรียนนี่เนาะเออ หากะมุงได้สำนี่พี่น้องอ่ะสบายดีเด้อแม่ผู้วง
สบายดี
โดยโอ้สร้างเพิ่นเมื่อแล้วเนาะ
อืม
<laughs> ทั้งลุงวงเพิ่นเฮ็ดหยังนะ
ไว้แปลง เอานั่นนี่แปลงห้องน้ำ
อ๋อเพิ่นแปลงห้องน้ำ
เดี๋ยว
โอ้ผ้าอันนี้ก็มีแหละพี่น้องไอ้ไว้แห้งเลยเอามาเบิดแล้วเนาะ <laughs> เอามามื้อนี้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยทางเฮือนเพิ่นเนาะ บดบดได้มื้อนี้ก็คือฝนสิมาแหละแต่ว่ายังบ่ทันมาเลยพวกนี้พวก บรรยากาศพี่น้องผ้าดังเลยกินนี่กะ คิดว่าสิถ่ายบ่ได้แล้วย่านได้พี่น้องเนาะแต่ก็เศร้าแล้วก็เลยได้ถ่ายให้เบิ่ง พอดีมาเพิ่นแปลงห้องน้ำเพิ่นเนาะ <sighs> ตอบกระแตบเพิ่น <laughs> สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไวเลยพี่น้องเนาะโหว้างามแฮงอีหลี สีหลังคาก็ได้ คนอยู่ไส <laughs> ลุงวงเราอยู่ <laughs> เราอยู่ถอตัวนี้บ่
อืม
เออโห เราลงแป้งอยู่ดมโห
แปลงให้มันเพ่งให้มันแปลงลงอีมันจะสูงนะ
อ๋อมันสูงโพดบ่อ่า
นี่มันนี่
มันเง่งได้สูง
เลย เออเพิ่นแปลงอยู่หลุมโอ้โอ้ อึบ อืม
เนี่ยบอกคือตอนเที่ยงเนาะ
เลย
เที่ยงบ่ทอ
ตัวนั้นเที่ยงแล้วเนาะ
อืม
ยังตัวนี้บัดนี้ เพิ่นลงแปลงอยู่หลุมเลยพี่น้องเอ้ยคือว่ากี้นี้เห็นลูกชายเจ้ามาบ่แม่นบ่
อืม
เพิ่นมากับไผน่ะ
อื่น
หากก็เห็นหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> มากับหมู่บ่ เพิ่นถ่ายคลิปอยู่บ่บ่แลมานี่นะมาถ่ายอยู่บ่
ใช่
อ๋อเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายได้ก็บอกเพิ่นหั้นแหละเขียก็ยันว่าผู้วงบอกอ้ายหั้นนะเพราะว่าในเม่นเพิ่นหั้นนะ บอกว่าให้ถ่ายคลิปลงอีหยังหั้นแหละเดี๋ยวสิตัดโฆษณาบ่ถ่ายดนนะ ถ้าว่าเออเฮาสิบ่เฮ็ดเลยนะเพราะว่าอยู่ แบบเฮาลงอีกเทื่อหน้าแล้วสิบ่มีโฆษณาสิบ่ได้รายได้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ใครแต่ถ่ายแล้ววะ
หยังล่ะ
<laughs> เอิ้นแท้เอิ้นว่า เอาสบายดีเด้อผู้วง อืม
ว้ายโหน
อืม
หยังอ่ะ
โอ้ย เอิ้นแท้เอิ้นว่าเด้อเพิ่นนะติดแฮงอะไรอันนี้
ไปนำไปนำอยู่
ไปนับไปนับ
มาอะไรเราไหม
นักกับพระราชน้องฮันคือช่างน้องฮันเออ
ติดฝอเนาะ อืมจังได้เพิ่นน่ะใครแน่แล้วบ่นี่
เนี่ยช่วยไปจับเดินนั่นเดินนั่นเดินพร้อมฮอดนั่นยางนะ
มันสอดเท่าใด
เออทีนี้เห็นบานว่าคิวคิวคิวนะนั่นแล้ว
ไผมันสอดได้ระวังนะเถอะเอ้ย
อันนั้นมันเลิก
เออ
อันนั้นอันยางขาวๆมันน่ะเลิกเอาทีนี้ฮะ
เออคักอะไรบัดนี้ งามแล้ว อ่ะอะโลซิ่งเพิ่นเอิ้นเนาะลืมตลอดเลย อันลังกะซีนี่หั่นนะ เพิ่นเอิ้นว่า
งงหลังคาเป็นอันนี้วะ
อ้าวทรงเฮือนมันเป็นแนวนี้เพิ่นสิอยากได้ไปด้วยซะ <laughs> ได้หลังคางามนี่สิงงเนาะ เบิ่ง ทางลุงวงเพิ่นแปลงให้มันถอกันพี่น้องมันบ่ถอกันเพิ่นว่า อืม
อันเอาชั้นนั้นขึ้นเลย
ในเปิดเพลงแดนซ์
ชั้นชั้นชายขึ้น
หนาสีเต็มเบิดเลยพี่น้องเนาะ
จะนั่งเพิ่งกระไทย เพิ่งกระเทพื้นเลย
ใช่ เทพื้นอันนี้บ่อืม
ช่างแห้ช่างชายมันก็เทพื้น
โดย จะสิขึ้นให้ยังมาหน่อยระวังล้มเด้อบ่แม่นแนวลิ้นอันนั้นลงไหม
ลงไปแล้วได้ลงไปแล้ว
เออเดี๋ยวก็ตกอันนั้นอีกก็แล้วอีกแหละ
แก้เสื้ออีกลูกละบุยจ้ะนะ
ลาน้อย
ระวังเจ็บได้น่ะเฮือนไหนซ้ำไปหาขึ้น
ขั้นใดนั้นน้ำชิรุดละหัน
บ่ได้มาดซ้ำบ่ขึ้นเด้อ เออ แผนแบบนี้หามุงง่ายและไวพร้อม เพื่อนไอโมกับมือเดียวคือกัน คือกันแหละกับเพื่อนไอโมเลยลังกะสีเพิ่นน่ะ
แม่นบ่
แม่น จะได้ไข้แน่บ่เพิ่นเจ็บคอน่ะ
คายอยู่แต่ก็ยังอยู่
ยังยังบ่ซาวดอกหากะเป็นนี่เนาะสิให้ซาว <laughs> แต่ว่าอมอยู่ตียานะอมบ่
โอ้
มันหึ่นน่ะแหล้วเห็นเห็นดีนะ เวลาเฮาอะนะเพิ่นลองหายใจออกมาไหมสิเย็นๆนะแม่นโลด
มันขึ้นบ่
ยาดี
ขนมแม่ขนมนะบ่ยา
เฮ้อเป็นอันนั้นเลย
หายใจออกมาไปเลย
ลูกอม บ่แบบเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาสิเย็นเพิ่นลองเฮ็ดเบิ่ง บ่ตัวเพิ่นอมพูนบ่แม่นตอนนี้
ตอนโอมือ
<laughs> โอ้ย ลูกอมมันแบบมันดีเจ็บคอหั้นนะ เบื้องนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง เบื้องนี้ถอกันแล้วเหยียบได้บ่ว่าเออ ยังเบื้องนั้นบัดนี้เพิ่นแปลง อืม ดินก็อ่อนเลยเนาะอยู่หลุมนะ
เมื่อเขามาแปลงช้างแล้วก็ได้ม้างเอาได้นะ
ไม่ใช่นะ
อันนี้ยินมุ่งแล้วนี่
อ๋อ มากคือเก่าหั้นแหล้วเนาะ ได้แล้วบ่ลุงวง
นี่ไง
ยังอยู่
มันบ่ลงมันบ่ลงเลย
มันบ่ลง มันอยู่ได้ทอง
มันยังมันยังลึบลงแล้ววะ
เออมันต้องลงเองครับขุดอีกก่อนบ่ว่ามันค้ำกับทางนี้บ่จักเนาะเฮาวะ ยินว่าค่ะ
เออน่ะ
บ่บ่แม่นบ่
คือตอนนี้มันยังอีกกันเนาะ
เออมันอยากอันนั้นกันโพดบ่จ๊ะ
ยิงไปได้
เออเฮาเบิ่งคือว่ามันอยากอันนั้น
มันจะขโมยกันนะ
ว่าเป็นอะไร
แค่มันน่ะเยอะมาค้างกับตัวนี้
เออ คือว่าแล้วตอนเพิ่นเอาลงให้มันก็อันนั้นเด้ เอาลงบ่เซิงเนาะเพิ่นก็พาว
อาชีพตัวนี้จะจะมันจะกระลึบ
ใครแต่เพิ่นเอาลงให้หั้นแหละตอนเอาลงกับพี่น้องเอ้ย จ้างเงินคักแน่ <laughs>
ไปเยี่ยมมาด้วยพาไปเยี่ยมมาด้วยเขานะ
ข้างข้างใด
ไปถึงไปถึง
เหยียบลงตี
ไปดูเฮ้ย บ่
เหยียบลงแดงมึงแพ้นักนักแม่
บังเด้อ ปลาเด้โตใช่นับนะ
ถึงง่อยแล้วเหยียบ
มึงนี่ <laughs> มาเลยแม่เพิ่นนะ
ขึ้นด้วยนะปันขึ้นด้วย
ถ้าลองขึ้นดูจ้านะ
ไปทางนี้ทางนี้
ลองดู ลองก่อน
ขึ้นด้วย
ลูกขยันตก
<laughs> ตกไก่ลุงพงหับ
มาแล้วไม่ชู
มาเลยเลยมันจะยืนหัวพี่ช้าง ลักกอดตลกวันดีระวังตกเด้อล่ะเด้อ เนี่ยผม
มาแล้วไม่ชู
ไม่ไม่เฮ้ย
อันนี้ก็มาเนี่ยไม่สูงมาเนี่ยไม่สูง
ไปไปขึ้นขึ้น
ขึ้น
เรื่องดีลิ้น
ขึ้นง่อยนะ
ต้องลงวงหาบ่ทัน
บ่ตกดอก
มันก็ลืบลงเท่าละน้อย
เออ
ฮะนี่
ใส่กระหลืบลงเท่าละหน่อยนะ
เห็นดิห้องเท่นได้ช้าอ่ะโน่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  ฮ่าฮ่าฮ่า
หนูอ่ะ
อืม
อืม มันก็อยู่ในหลุมมาแล้ว
แล้วมาทางนี้แหละ
ยาวนะ
ลุงวงนั่นหับเอา <laughs> ได้บ่
พอมันก็ เสียนน้ำมาทางกลางพี่ก็บอก
ได้ เฮ็ดอยู่ได้
ขี้นะขี้เจ้าอันคุดนะ
โอ้ยมันเบรกเข้า
อืม
เยอะอย่าตก
ระวังตกเด้อล่ะเด้ออยู่ดีๆเด้อ อืม
นะอุ้ย แกยังเชื่อนะ
<laughs> บ่มันฮ้อนบ่
แม่หิว
อืม โอ้มื้ออื่นนี้เพิ่นก็มาอีกแล้วสร้างเฮ็ดเฮือนเนาะ มาคือเก่า
มามุงทั้งนั้นเลย
เออ
มามุงก็ตอกหน่อยนะกำเอ็ดปลาลมปลาเล่มมันแล้ววะ
เลย เหลืออะไรวะนี่ คักแล้วนี่น้องเอ้ย น้องละน้อยคือบ่นุ่งเสื้อใหญ่แหละ อืม
จักของไอ้นมได้
บอกขออาย ชี้ได้
เออ โอ้พี่น้อง โอ้ มันจนมันมันสูงโพดเนาะตอนแรกก็ได้แป้งใหม่อีกเนาะ หัวหัว
เวลาขึ้นมาช่วยขี้นั่นนะ
ขึ้นมายังตอนนี้ก็เหมือนกับพ่อ
แม่ยังตก
มันไปใช้มาพะลึน
พลิงลงมาลงน้ำชางพลิง ฮะลงวิทย์บ่พลัง
พลัง อันนี้ว่าพลังนะ
อืม
พลัง
มันค้ำเลยใช่ไหม
พลังน้อย
อันนี้ค้างกันอันนี้
ค้ำนะค้ำอยู่พี่เห็นบ่
อืม
มันค้ำพี่บ่
มันค่ำอยู่
เจาะเจาะเลยฮะ
แต่ว่าแม่นบ่จังเนาะ
เจาะเจาะเจาะถึงยา
เบิ่งเบิ่ง
ระวังเด้อวันดีเด้อออกไปนอกเด้อระวังตกเด้อ
จะมันลง
เออเขาว่าแม่นนี่บ่จักเพราะว่าเบื้องนี้นะมันบ่ได้คือเบื้องนั้นเด้ทางนี้มันว่างอยู่
ฮะ
มันค่านี่บ่จัก
ครับเจาะเจาะลง
โอ้ยเจ็บ
โอ้โห
เทียมชันมันเดินบ่ได้
อีป้า
นี่แม่ลูกดานี่
ป้า
ยังบ่ จับจับ
ถามมาแต่หนูลูกสาวก็ได้
มันลงแล้วนี่
เจ็บเด้
อืม
น่ะมือต่ำนะจริง
เจียมตกเสียมแบบยาวๆอ่า
เจาะลงเจาะยากเจาะ
ๆนะ อันนี้ก็เวียกหลายคัก น้องลินเห็นยังนะเปื้อนนะโอ้ย
ยาคนพลาด
งามมันดิ มื้ออื่นได้ไปอยู่บ่เวียงเพิ่นนะ หืม
บ่ฮู้
อืมพลังเนี่ยนะ อืมพลังน้อย
พลังน้อย
แมลงเพิ่นก็ได้นอนอยู่นี่อีกแม่นบ่
แม่นแม่น
อืมได้นอนอยู่ดินคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม
แก้ม
สวยงามมากเลยบัดนี้ ประเทศแล้วนี่แฮงงามคักแล้ว
จักไปคูดอันนี้
เด็กน้อยหั้นแหละนี่บอยเพิ่นเฮ็ดขุดน้อย <sighs> น้องละน้อยบ่ใส่หัวเสือ
ไผเฮ็ดอันนี้ละน้อย
เพิ่นได้หยังกินข้าวมื้อนี้
ข้อยบ่ได้กิน
เอาเฮ้ย
อืม
ข้อย
เจ้าค่ะ มันไม่มีมา
<laughs> อ่านเว้ายังบ่ทันสุดความพี่น้องเอ้ยอายอีกเนาะ เศร้าเร็วๆหายเร็วๆนะ <laughs>
เมื่อคืนนี้จนบ่ได้นอน
เป็นหยัง
เที่ยแต่ลุกมาไอ
อืม มันอันนั้นเนาะ ติดหวัดติดไอจากหม้องเฮ็ดเวียกอะไรพี่น้องเพราะว่าคนหลายเนาะ
ชอบแค่เลย ชอบแบบ
อืม กินหยังละน้อยเอ้ยละน้อยว่าวันดี
กินได้บ่
เล่นง่ายสนุก
ยายังเขาเอิ้นนะ
อันนั้นโลดวิตามินเล็กน้อยอมขนมอิหยังนี่แหล้ว อมโลดอย่างดีเจ็บคอไวๆ <laughs> ทางพ่อเพิ่นกำลังแปลงห้องน้ำพี่น้องได้อันที่สองแล้วเนาะ เพราะว่ามันลงบ่เท่ากันมันสูงเกินหั้นนะ
มันมีจักเม็ดทั้งหมด
อืม เพิ่นต้องเสียบก่อนเนาะเพิ่นสิได้น้ำอันนั้นเพิ่นยังบ่ทันมาแปลงบ่ทันได้น้ำเพิ่นน่ะ หรือว่ามาแล้วบ่
บ่ฮู้ ถามแม่ข้อย ข้อยบ่ฮู้หยัง
เพิ่นมาแปลงให้เจ้าแล้วบ่น้ำน่ะหรือว่ายัง
เนี่ย
เออยังบ่ทัน
เชียวมันพะ
วันประหัส ได้เอาได้แล้วพี่น้องเอาถอดน้ำดูให้จับดูแปลงให้นี่
โอ้ย ทอดได้ก็แหละทอดก้อนนั้นอะไร
ถอดได้
เออ เอาข้าวไปก่อน
อยู่
ป้า ป้ามาเป็นไงนะ
แปลงท่อบ่แม่นได้ดิ
ป้ามาเป็นไงแง่นะรุด
ท่อดูด
บอกดังๆเนาะวันดีนะ บ่ได้ซ่า มันน่าโทษอันนี้นะมันถอกันเลยแล้วมันอะไรเข้ากันบ่ได้ คือแค่ต้นอันหนึ่งหน่อยอันหนึ่งใหญ่ ว่านจู้ชี่ ว่าอย่าง
เต้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมันบ่มีน้ำบ่อะไรนะ บ่มีน้ำเนาะ ได้รุด <laughs> ป้าชอบ ป้าชอบ
เบิ่งดังเพิ่นนะ
สอบเอ้ยสอบ <laughs> อืมมึงตบเนาะ เออเปิดเอาใหม่งัดเลยวันนี้โอ้โอ้ บ่ได้ โอ้หนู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  <laughs> เออเฮ้ยมันอยู่ในนี่ได้มาเบิ่งเร็วเร็ว มันอยู่ในมันอยู่ในนี่ได้ มาดูหนูหน่อย อ๋อมันอยู่ในน่ะ
ใช่
เนี่ยอยู่ในนี่แหละ มันบ่ได้หนูกินนี่เห็นเซยเด้อค่ะ
ให้บักสอบครับ
เปิ้นน่ะห่างแห้งอะไรตัวน้อยๆนี่
บักสอบไล่
หนูผูกบ่ เพิ่นอยู่ในห้องน้ำนี่บ่ได้เฮ็ดตั้งโดนติ มันบ่ง่ายไปทางนั้นบ่ลงวง
ยังไงใช้จะมันลุ่มนี่นี่ไป
เออ
ไปเลยเนาะ
ได้แน่แล้วบ่จักค่ะวะ
ได้อยู่แล้ว เปลี่ยนเลย
นั่นแหละ
ได้บ่
นั่นแหละ
เอาละ
เนี่ยเธอที่บอก
พอแล้ว
ชุบชุบเชื้อพร้อมนี่แหละ
จุกแล้วนะ
ชุบมัน พอแล้วเฮ้ย
คนก็สิไปนำพันนำ
นักไปนะพี่พูดเออ
อืมเอาพอดีบัตร
อืม
พอแล้วได้แล้วบัตร
ใช่อันนี้ได้ใช่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะ
บ่ถอกใส่กระยา อืม
ว่า เที่ยงเลยดิ
อืม
ประตูอย่างนั้นแล้วมันก็ลงเองแล้วหมดละ เนาะดีลูกว่า
พอดี ได้แล้ว พอดีแล้ว กะแต่เก่ามันสิสูงกว่านี้เนาะเพราะว่า
บ่มันก็งี้มันเซ็งอยู่อันนี้เที่ยง
อืม
พอแล้ว มีแต่ซะเอาดินเอาน้ำมา เอาซ้อนจกมาจกดินดินจมด้วยบัด
ดินกับปะ
อะไรก็ได้
ดินกับต้นแข็งเนาะ ว่าดินอะไรปะมันโดนหลายเด้ เฮา
เอาจกมาคุดลงเลยอ่ะ
ก็คิดว่าโอ๊ย
จมเลยอ่ะ
เอาจกมาเลย
เฮ้ยอย่าไปจับได้ เอาจกนั่นมาชะชะชะถมเลยแล้วก็มันยังลูกยิกกันถึงไหนอย่างเงี้ย ทุบลูกน้อง เจาะหูใช่แล้วก็ นะ ยกแล้วมาขุด ขุดเจือลงเจือลงมันหมดเป็นมันอะไรก็
สองคนมันพาพากันนอนหลินโผล่ไร
ก็สิฮู้จัก
โอ้ยนี่ก็ได้เนาะ
ยังเหรอ เพิ่นว่า
เขาสิฮู้จักหยัง
เออ
ไปก่อน มันจบนี่แม่ชี้กินน้ำ
ไผโทรมาเนาะ
เอาก่อนเอาก่อน
เปิดเพลงคักแท้ มันก็ต้องได้เจาะอีกแล้วลงวงเนาะ เจาะเนี่ย
เจาะหูแล้วเจาะหูสอดกัน
เจาะหูสอดกันแล้วก็จังจังจิกอันนี้แมันบ่
ทอมันอีก
อืม
เอาทอเอาเข้าไปแล้วก็จิกเลยป่ะนี่
นั่นเราบ่ไปนี่
เลย
เรื่องกันเราบ่ไปนี่
นี่นะ
เพียงแล้ว
พอแล้ว เฮ็ด
ไม่แสดงว่าเอ็ดช่องห้อง
สองห้องก็ได้จัง ว่า นี่แล้วจะเจาะหูเขานี่เข้าใจบ่แล้วก็ตั้งหูวิทอยู่นี่อันนึง ชื่อหูวิทนั่น ตัวนี้ก็ตั้งอันนี้หูวิทตัวนึงแล้วก็ได้
ลอยเข้าใจ
แล้วก็เจาะหูมาเจาะเขานี่ตั้งหูวิทอยู่นี่แล้ว
เออ
ก็
โอ้ยให้เฮ็ดไปซ้ำเฮาเฮ็ดได้นี่แหล้วบ่พาเว้าหลายก็ได้ดอก เวลาเฮาเฮ็ดมันจังอันนั้น
ทมทมทม ซอ ทมเลย
เวลามันนอนจังสบายเนาะซ้ำเฮาเฮ็ดได้นี่แหละ
แยกเขายากกันยากกันยากแต่ที่คน
เว้าเว้าไปเรื่อยๆมันก็สิบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
ปิดหลังใส่กันแล้วก็ปูดปีดปูดปีด นั่งปิดหลังใส่กันแล้วลงป้องมันปูดออกยับออก
นั่งว่าจะร้องกัน
เจ้าก็ดีได้ให้นั่นเด้อ
เออ
ปิดหลังสิการพูดติด
คุณต้องปูดออกแล้วก็ยับออกคุณต้องเบนเข้ามาปูดปิดหลังใส่กันแล้วก็แล้ว
บอกช่างก็ได้บ่
เฮาเนาะเว้าหลายเรื่องติเว้าหมองมันแล้วติ
เจ้าก็เข้าไปอยู่พูดเลย
จ้ะ
ก็ไปยีบตัวหันแล้วก็ซับลงซับลงนะก็ไปง้ออยู่หัน เอาไม้ไปกาดอันนะ
เขายันตกนะ
ยันโต
อันนะไม้นั้น เอาแป้นมากาดฉลาดเลยโอ้ยฉลาดดี
แม่ มาหน่อยแม่ มาหน่อยแม่มาขุดนั่น ยันตกโอ้ยตาย
มีแป้นมากาดอะไรก็ ง้อยแล้วก็ไปนี่ก็ซะลงซะลงโอ้ยเนาะ มันก็มี เออเด็กกาด ลงแค่ แป้น การลด
มันนะคะ เป็นลำทำเพลงนี่แล้วย้ำได้
เลย อันนี้ก็ส่วนผู้ที่อยากมาส่วนเขาทรายนะเฮ้ยนี่
ไม้
อันไม่ไม่ตั้งกล้องนะอ้ายเพิ่นเอาไปบ่
ก็แล้วก็นั่งไว้
เนี่ยเดี๋ยวเปิดคลิปแล้วก็มาส่วนซอยกันก่อนจังอันนั้น
ร้อยโต๊ะลูก ตรงยาก
เอาเอาดินลงของน้ำเพิ่นก่อนพอแล้วว่าขุดกระยานี่
ยาก
<laughs> เห็ดไปตามเพลง เขาจะเปิดเพลงเนาะเต้นใช่แล้ว เป็นยังหำ หำมาสิแหละ
พุทถึงลุ่มพุทถึงลุ่มพัน เอาการได้ จบจบจบดึงจบดึงครับ
หัวหยัง
หัวแต่คอย
น้ำโพด
แล้ว
เขาดอกกอดน้ำมันจะรุดละหัน
บุรุษดอกชนะก็ไปนั่งศึกษานั่นโอ้ แต่ที่มันเต็มแล้วแล้วเรื่องกับชะเลย
อืม สะดินลงก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ อาการบ่ดี อันนี้ก็เป็นหวัด <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็แวะมาก็พอดีเจอเพิ่นแปลงห้องน้ำเนาะ ก็โอ้น้องละน้อยระวังเสียมจกแม่ถือเด้อน่ะ เลย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเนาะค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเลย นี่ก็แวะมาทางดินภูวงไปแหละเนาะอ้าว บรรยากาศยามแลงๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยคิดว่าฝนสิตกมากะบ่ได้ตกซ้ำเนาะแดดคือเก่า เลยเอาสบายดีภูวง โดย เอาพี่น้องคลิปนี้สิขอลาไปก่อนเด้อถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี